ที่มารวบรวมศิลปะนะครับของการดนตรีก็คือเด็ก นักเรียนนะในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ที่ฝึกซ้อมเรื่องดนตรีไทยนะก็มา เป็นการบรรเลงเพลงในบทเพลง นะครับ เพื่อพ่อถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่งดงามนะว่านักเรียนหลายๆโรงเรียนนั้นนะได้มีโอกาสมารวมกัน
อ่ะเด็กเด็กร้องเป็นสองสองคนครับ
แล้วก็มาเล่นดนตรีไทยนะซึ่งซึ่งมีความหลากหลายมากครับทางโน้น
ขอสองคน ผู้หญิงผู้หญิงนะครับ
โน้นไปทางโน้นนะ เออดูว่านะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะ หลายโรงเรียนเป็นร้อยโรงเรียนนะถือว่าเป็นครั้งแรกนะเป็นครั้งแรกที่เอาดนตรีไทยนะมารวมกันนะแล้วก็ทำให้ เปิดดูฟังเสียงนะครับว่ามันการเล่นเด็กนักเรียนนะทางโรงเรียนนะครูก็จะมา ก็จะมาเล่นให้เราดูก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับว่าการเล่นดนตรีไทย เล่นกับวงใหญ่เนี่ยหน้าตาหรือว่าเสียงจะออกมายังไง ก็คอยรับชมแล้วกันครับ